ก็มาเริ่มกันต่อที่ การใส่ list เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า อันนี้คือเราจะใส่แบบ ตอนเปิดขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้ใส่ row source ตรงนี้นะครับ คือเราไม่ได้ใส่ไว้ เพียงแต่ว่า เราจะสร้างปุ่ม คลิกเพื่อที่จะให้ row source มันใส่ทีหลัง สมมุตินะครับ ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งเดี๋ยวเราใช้ combo box อีกตัวแล้วกัน ก็คือเป็นตัวที่2นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะ ตอนนี้มันก็จะไม่มีอะไร นะครับ คราวนี้เราจะทำปุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ ควบคุมว่าถ้าเราคลิกตรงนี้ถึงมีซอสอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็เอา combo box เอา command button มาใส่นะครับ โดยการสั่งก็คือ แล้วก็คลิก command button ตรงนี้ แล้วก็ให้ สั่งให้ตัว combo box นะครับ combo box 2 เนี่ย dot ตัว row source เนาะ นี่นะครับ เท่ากับ ก็คือใส่ค่าเข้าไปนะครับ แต่ว่าต้องมีเครื่องหมายฟันหนูคอมนะครับ เพราะมันเป็นค่าเฉพาะ อย่างตัวอย่างก็เป็น A 1 ถึง C 10เหมือนเดิมนะครับลองดูรัน กดปุ่ม ตอนนี้จะไม่มีอะไรนะครับ พอเรากดปุ่มปุ๊บ ตรงนี้ก็จะได้มาแล้ว เห็นไหมครับ ก็คือตอนที่เรารันขึ้นมาทีแรกมันจะไม่มี นะครับ แต่พอเราทำอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างตรงนี้ก็คือว่าการกดปุ่ม เพื่อให้ข้อมูลมันมานะครับ มันก็จะซอสตามนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับใช้ได้ว่าปุ่มเนี้ยอาจจะเป็นการกระทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปุ่มนะครับ เช่นสมมุติแล้วกันว่าถ้าเราไปคลิกตรงนี้เลือก 2 อย่างนี้เราให้ตัวเนี้ย มัน list ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้ เดี๋ยวคงมีในตัวอย่างต่อไปนะครับ แต่นี้เอาคร่าวๆง่ายๆก่อนว่าเราคลิกปุ่มเฉยๆแล้วก็ให้มัน list ขึ้นมานะครับ อีกอันนึงนะครับ จะเห็นว่า พอเราใส่ row source เข้าไปมันก็ยังมีคอลัมน์เดียวนะครับ เราลองมาใส่เป็น 3 คอลัมน์นะครับ ก็ใส่เพิ่มไปในคำสั่งตรงนี้ก็เป็น combo box 2 dot column count นะครับ เท่ากับ 3ก็คิดว่าตัวนี้ก็จะมานะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมพอเรากด row source แล้วก็คอลัมน์เท่ากับ 3 ก็จะได้ข้อมูลเหมือนตัวบน แต่ตัวบนเป็นการกำหนด property แบบถาวรก็คือใส่ property ของตัว combo box ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ตัวนี้เราสามารถที่จะมากดสั่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ สมมุติว่าเราอยากจะเคลียร์ตัวนี้จะทำได้ไหม ลองดูนะครับ ก็น่าจะเป็น ใส่ตัว row source นะครับ ให้ว่าง ลองดู ตอนนี้มี ตอนนี้ปุ๊บ ไม่มีแล้วนะครับ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เพิ่มเติมใน step ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นที่ advance ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ